ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นะครับ ก็มาดูคู่ชุดกันมั่งนะสมาชิกนะคู่ชุดสิบหน่วยล่างแบบตรงๆนะครับสองคู่ชุดจับคู่ชุดในแต่ละงวดได้สองคู่ชุดนะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะฮะ ใน <coughs> งวดงวดที่ผ่านมา ฮะสูตรมันก็หลุดเยอะเป็นสูตรชุดสิบหน่วยล่างแบบนี้ก็หลุดเยอะนะสมาชิกนะ นะครับว่ามาทำสูตรใหม่ให้สมาชิกดูสิว่ามันจะไปต่อ นะครับ หรือจะหลุดสำหรับคู่ชุดนะฮะพูดถึงคู่ชุดสิบ หน่วยล่างเดี๋ยวก็ไปดูคู่ชุดสิบหน่วยล่างนะในแต่ละงวดก็จะทำลงให้ดู นะครับงวดไหนที่เข้าก็เอาสูตรเก่ามาลงงวดไหนที่สูตรมันหลุดผมก็จะ หาสูตรใหม่มาทดแทนสูตรเก่าที่มันหลุดนะสมาชิกนะถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะอันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะก็แจ้งกันไปก่อนนะครับสูตรเก่ามันหลุดนะฮะ ก็ทำสูตรใหม่มาลงให้สมาชิกเพื่อเป็นแนวทางนะ เดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะฮะช่วงท้ายๆนะฮะก่อนอื่นนะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกัน ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆครับมาแจกจ่ายสมาชิกต่อไปนะครับ อ่ะ ยุงเยอะๆสมาชิก <coughs> นั่งอัดคลิปอยู่ยุงก็กัด <laughs> ผมอัดคลิปนี้ผมอัดอัดคลิปตอนประมาณสองถึงประมาณสองทุ่มกว่า ถึงสามทุ่มทุกวันนะสมาชิกนะแล้วก็ไป ไปลงคลิปพรุ่งนี้เช้าของวันใหม่นะฉะนั้นก็ผมจะอัดตอนกลางคืนประมาณนี้มันเงียบๆดีนะฮะมีเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรร้อง <laughs> แทรกเข้ามาก็ ประมาณนี้นะสมาชิกนะอ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะฮะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับก็ให้สมาชิกนะครับแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนั่นแหละฮะสมาชิกนะถ้าถูกผิด ถ้ามันถูกก็ดีใจถ้ามันผิดผมก็กราบขอโทษขออภัย นะครับสมาชิกนะอ่ะ มาเริ่มคำนวณกันนะสมาชิกนะ ชุดสิบหน่วยล่างแบบตรงๆนะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้ นะครับ สูตรหลักสิบตัวเดียวนะสมาชิกนะหลักสิบล่างตัวเดียวนะ งวดแรกสูตรหลักสิบล่างได้เลขศูนย์นะสูตรหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวก็ได้เลขสองกับเลขสามนะงวดแรกจับคู่ชุดก็ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะฮะศูนย์ สอง ศูนย์ สามพอดอกศูนย์ สองนะสมาชิกนะ ดอกศูนย์ สองอ่ะ ก็ เข้าที่คู่ชุดศูนย์สอง ครับสมาชิกนะเข้าคู่ชุดศูนย์สอง ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่หนึ่ง ที่สิบหน่วยล่างนะสมาชิกนะ ถ้าสมาชิกนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบนะสูตรประเภทนี้จับคู่ชุดแบบนี้ก็ ก็นำไปพิจารณาเอาเองนะฮะ นะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะฮะสมาชิกนะบางครั้งสูตรแบบนี้ที่ผมลงไปมันก็มีเข้า เหมือนกันนะครับเข้าแล้วผมก็นำมาต่อยอดให้ นะบางบางงวดนะฮะสูตรลงชุดคู่ชุดลงไปแบบนี้มันก็หลุดนะครับก็มีเหมือนกันนะฮะมีเข้ามีหลุดนั่นแหละฮะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณา เอางวดที่สองสูตรหลักสิบล่างได้เลขตัวเดียวก็คือเลขเก้านะฮะ สูตรหลักหน่วยล่างได้สองกับสามนะจับคู่ชุดในแต่ละงวดได้สองคู่ชุดนะงวดนี้ได้เก้าสองเก้าสามนะครับ ผลออกเก้าสอง นะครับผลออกเก้าสองอ่ะหลักสิบ ล่างเลขเก้าตัวเดียว นะครับหลักหน่วยล่างนะเลขสองสองกับสามมาที่เลขสองนะเข้าคู่ชุดนี้ นะครับ เก้าสอง ถูก ครับเป็นงวดที่สองนะสมาชิกนะ งวดที่สอง คนเรานะฮะสมาชิกนะมันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะสมาชิกนะ ผมมี ผม ผมเปิดช่อง YouTube นะฮะผมก็ต้องทำสูตรลงให้สมาชิก นะครับผมจะเน้นไปที่สูตรนะฮะสมาชิกนะให้สมาชิกดูว่ามันเป็นสูตรหวย นะครับ ชอบสูตรไหนก็นำไปพิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อนะฮะถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไป นะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ ด้วยนะครับ สูตรมันก็มีหลากหลายนะสมาชิกแจ้งเตือนสมาชิกไว้ก่อนนะฮะ ผมลงให้ทุกวันนะ มันก็มีสูตรเยอะอยู่แล้วถ้าปวดหัวก็ ก็ไปดูชุดสรุปผมใกล้ๆหวยออกก็ได้เหมือนกันนะฮะ แจ้งเตือนสมาชิกไว้ก่อนนะฮะสมาชิกถ้าไม่ชอบสูตรเพราะว่าสูตรมันเยอะนะครับ จริงๆก็คือ ชุดสรุปนะฮะฟันธง นะฮะในแต่ละช่องในแต่ละงวดนั่นแหละฮะคือตัวจริง นะสูตรอันนี้ผมให้ลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของสมาชิกเท่านั้น นะครับชุดสรุปผม ก็คือชุดสรุปผมรวม ทุกสูตรมันชนกันแล้วเอามาจับ นั่นแหละฮะก็คือชุดสรุปนะฮะก็แยกแยะให้มันออกนะสมาชิกนะผมผมแจ้งเตือนไว้ก่อนครับ เอางวดที่ สามสูตรหลักสิบล่างได้เลขหกสูตร หลักหน่วยล่าง ได้เลขหนึ่งเลขสองจับคู่ชุดได้หกหนึ่งหกสองนะครับพอดอกหกหนึ่ง หลักสิบล่างก็คือเลขหก หลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งนะครับ เข้าคู่ชุดหกหนึ่ง ตรงๆก็ถูกเป็นงวดที่สามตามสูตรนะครับสมาชิกนะถูกงวดที่สาม อ้าวงวดที่ผ่านมา งวดที่สี่นะฮะ ย้อนดูให้ดูสี่งวดนะฮะ งวดที่ผ่านมานะฮะสูตรหลักสิบล่างได้ห้าสูตรหลักหน่วยล่างได้สองกับสามนะจับคู่ชุดได้ห้าสองห้าสามนะพอดอกห้าสาม อ่ะ สิบล่างตัวเดียวคือเลขห้าหลักหน่วยล่างก็มาที่เลขสาม ก็เข้าคู่ชุด ห้าสามนี่ เข้าตรงๆอีก ถูกงวดที่สี่นะย้อนให้ดูสี่งวดก็เข้าสี่งวดนะ งวดที่จะถึงนี้นะลงจริงให้เป็นงวดแรกนะงวดประจำวันที่หนึ่งทับ แปดนะทับหกห้านะลงจริงให้เป็นงวดแรกนะครับ ก็จะเป็นงวดที่ห้า ตามสูตร ส่วนจะมาไม่มาก็ฝากพิจารณาด้วยด้วยสมาชิกด้วยได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีคิด วิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะ <coughs> โทษทีครับสมาชิก อันนี้ก็คือวิธีทำหลักสิบล่างตัวเดียวกันก่อน หลักสิบล่าง นะครับอาจจะบวกกันเยอะหน่อยนะสมาชิกนะถ้าสมาถ้าถ้าผมไล่ไล่ไล่ตำแหน่งผิดก็คือสมาชิกดูตามที่ผมขีดเลย ขีดเท่าไหร่ก็บวกกันเท่านั้นนะสมาชิกนะอ่ะ มาดูว่านำหลักแสนบวกกันหกครั้ง มาบวกหลักหน่วย ถ้ามาบวกหลัก เอาใหม่ฮะสมาชิก นำหลักแสนบวกกันหกครั้งมาบวกหลักหมื่นอีกหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยบนอีกสองครั้งมาบวกหลักสิบบนอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกสามครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสามครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วเท่าไหร่ไปบวกเลขสองคงที่ นะสมาชิกนะอ่ะหกหก ลงท้ายเลขสอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกหกได้สี่นะสี่บวกหกได้ศูนย์ นะ ศูนย์บวกหกก็ได้หกหกบวกสอง ก็ได้แปด แปดบวกสี่ ฮะแปดบวกสี่ก็ได้สอง ฮะสองบวกสี่ก็ได้หกหกบวกศูนย์ก็ได้หกหกบวกศูนย์ก็ได้หก หกบวกห้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าก็ได้หกหกบวกห้าก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกหกก็ได้หก หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดนะเจ็ดมาบวกเลขสองคงที่นะก็จะได้เลขเก้าหลักสิบล่างตัวเดียวได้เลขเก้านะฮะสมาชิกนะ อ่ะ มาดูหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัววิธีทำนะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักพันอีกสองครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหนึ่งคงที่ นะอ่ะสองบวกศูนย์ได้สองสองอ่าสองบวกศูนย์ได้สองสองบวกศูนย์อีกก็ได้สองสองบวกสามได้ห้าห้ามาบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้เลขหกเป็นตำแหน่งแรกที่หลักหน่วยล่างหกบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขเจ็ด อ่ะสมาชิกหลักหน่วยล่างได้หกกับเจ็ดหลักสิบล่างได้เลขเก้าจับคู่ชุดได้เก้าเก้าหกเก้าเจ็ด นะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณสูตรอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ได้เลย ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะฮะ ผมชอบมีชุดหนึ่งที่ผมชอบติดชุดสรุปผมด้วยนะฮะ ก็คือเก้าหก นะครับ เก้าหกเป็นโลกเลขคี่คู่นะสมาชิกนะอ่ะ เก้า หลักสิบเก้า นะ หลักหน่วย หกกับเจ็ด นะครับหลักหน่วยหกกับเจ็ดอ่ะจากคู่ชุดนะสมาชิกนะก็จะได้ สองคู่ชุดนะฮะได้เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ด นะฮะอ่ะฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ ฝากสมาชิกพิจารณาด้วย ลงให้งวดแรกนะงวดประจำวันที่หนึ่งทับแปดทับหกห้าสำหรับสูตรนี้ นะยังไงก็ฝากสมาชิกด้วย ผมเน้นไปที่ชุดเดียวฮะก็คือเก้าหกนะฮะ ขี้คู่คู่ขี้นะฮะ เน้นไปที่ชุดนี้นะฮะ ติดติดอ่า ติดอะไรเขาเรียกนะสิบสิบหน่วยล่างผมชุดสรุปผมมีเก้าหกอยู่นะฮะสมาชิกนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ อ่ะก็ประมาณนี้คู่ชุดสิบหน่วยล่างแบบตรงๆเป็นสองคู่ชุดนะชอบก็นำไปพิจารณาเอาไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลย นะครับ อ่ะขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะที่ติดตามช่องแอดทรนักคำนวณด้วยดีเสมอมาทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็ ครับฝากฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะสมาชิกถ้าใครไม่ชอบสูตรแบบนี้สูตรมันเยอะไม่รู้จะเอาตัวไหนแอดจะเอาตัวไหนล่ะ ลงสูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเลยอะไรประมาณนี้ นะครับสูตรผมลงไว้ให้สมาชิกไว้ประกอบเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นถ้าสมาชิก นะครับ ถ้าถามผมแบบเมื่อกี้แบบที่ผมพูดนะนะสมาชิกไปรอชุดสรุปผมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับก็ตามนั้นนะสมาชิกนะสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันในคลิปพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ